សត្វសត្វដំរីដស្រៈអំដំរស្រៈអៃរៃដំរីដំរីចូលជា simple ឆ្ងាញ់ចូលឆ្ងាញ់គោគោស្រៈអូគោ โกสิจมบ,งบังโคกินฟางแซสอสระแอแซแซรถื่นมาวิ่งเร็วคลาขมุมคอจึงโลสะอาคลาโคจึงโมสะอุ้มขมุม คลาขมุมคลาขมุมโจจจซีตึกขมุมมีชอบกินน้ำผึ้งเต่าต่อเซาอาเต่าเต่าโจโจซีสัตว์สิงโตชอบกินเนื้อ